ตัวใหญ่มากค่ะ มาเป็นกลุ่มเป็นฝูง โอ้ดิ้นแรงจัง โอ้ <laughs> ลมค่ะ ลมมาด้วยพัดแรง โอ้โหขายกับข้าวมา ดังมาจากข้างนอก โอ้ทางโน้นมืดค่ะ เป็นร่มไม้ เป็นร่มไม้ทางโน้นน่ะ เห็นเป็นเงาในน้ำเลยค่ะ ไหนไปไหนนะ ตัวใหญ่ มืด <laughs> วันนี้ลมเนาะลม เข้ากล้องด้วย เดินไปทางโน้นอีก เดินไปเรื่อยๆค่ะ ปลาตัวเยอะ โอ้เสียงเครื่อง <laughs> เสียงเครื่อง โอ้ โหไปเลยค่ะ โอ้ อือหือ โอ้ยเอา วนแล้ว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  นู่นเลยค่ะ โอ้ โหเสียง ไอ้เจาะ <laughs> เสียงเจาะปูนดังตื้อตื้อตื้อเลยคุณยายไม่ได้ปิด เสียง อ๋อเสียงกา <laughs> ทางนู้น ร้องลั่นอีกแล้วนกมาหรือเปล่า โอ้ย หลังขึ้นอีก <laughs> โอ้โห อีกแล้วทะเลาะ <laughs> กัน ไป ทางโน้นเลยค่ะนะ โอ้นู่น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  โอ้เยอะมาก เก็บภาพไม่รู้จบเลย ทางโน้นลึกๆก็จะเป็นตัวใหญ่ นู่นนู่นนู่นนะ โผล่ขึ้นนะ อยู่ลึกมองไม่เห็นเลยค่ะทีนี้ โอ้ยมองไม่ชัดเลย เรียงเลยค่ะ แต่ว่ากล้องมองไม่เห็นเลย โอ้ย <laughs> โอ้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  กระโดดออก จากฝั่ง เป็นแถวเลยค่ะ โอ้ปลาใหญ่ โอ้อยู่ลึกค่ะ โอ้คุณ มาดูมาดูมาดูอยู่ลึกมาก โอ้ย ไม่ขึ้นมาเลยค่ะวันนี้ อยู่ลึกคักลึกคัก เสียงปลาทางไหนดิ้นนะ ตุ้มตามตุ้มตามเลยคุณยายมองหากล้องก็เลยไม่จับตรง <laughs> โอ้นเลยค่ะนู่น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  เห็นอยู่ตัวใหญ่ๆแต่ว่าอยู่ไกลมากอยู่ลึกค่ะ <laughs> อยู่กลางน้ำนะคะ นกเป็ดน้ำ นกกาน้ำ <laughs> ไปไหนนะไปไหนนะ ผุบผุบโผล่โผล่มาทางนี้นะ ทางโน้นก็จะมีนกขาวด้วยค่ะ <laughs> เขาจะมาอยู่ใกล้กันเนาะกับนกขาว เห็นนกขาวที่ไหนกาน้ำก็จะมา <laughs> อีกตัวอยู่ข้างหลังเนี่ย เดินมาค่ะนี่ กาน้ำกับกาบก <laughs> กาน้ำก็อยู่ใกล้ๆ นี่นะ ตรงนั้นนะปลายุบยิบยุบยิบนะคะนั่นนะ เขาดำน้ำอยู่นะ อ้าวไปแล้วนนไปแล้วนน มีนกตามฝั่งค่ะ จะมาถึงบึงที่สองแล้วค่ะ <laughs> เดินมาค่ะวันนี้เดินมาเรื่อยๆนกตัวนี้ก็นิ่งนะ นู่นน่ะมุมทางโน้นน่ะไกลๆหน่อยที่คุณยายอยู่ เก็บภาพนะคะ วันนี้เดินมา ไกล เนี่ยจะเป็นบึงแรกตรงนี้นะคะบึงแรกที่คุณยายอยู่ประจำ แต่มาไม่ถึงนี่นี่บึงที่สองนะคุณยายกำลังจะไปนี่ค่ะ เนี่ย บึงที่สอง ที่คุณยายถ่ายเก็บภาพมาเป็นทิวต้นไม้ ทิวยาวนะก็ตรงซอยนี้ค่ะนี่ ซอยนี้ จะเป็นเกาะยาวเข้าไปข้างในนะคะ นู่น นู่น เกาะยาวเข้าไปข้างใน เนี่ยนี่บึงแรก ที่คุณยายอยู่ประจำ ทุกวันนู่นมุมนู้นเลยไม่ใช่ทางนี้นะคะ นู่นข้างหลังที่คุณยายเดินมานะคะไกลมาก นู่นเป็นทิวทางโน้นนะคะนู่น อันนี้จะเป็นบึงที่สอง เดินมาอีก พาชมบรรยากาศค่ะวันนี้ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ว่าจะเห็นอะไรมั่ง <laughs> เราจะเห็นอะไร แต่อย่างน้อยเราก็เห็นภาพบรรยากาศบึงนะคะบึงสองบึงใหญ่ เนี่ย บึงนี้ก็ใหญ่นะคะ แต่ไม่ค่อยมาไกล อยู่ไกลค่ะ อยู่ลึกเข้ามาอีก แต่ก็ไม่ค่อยมา มาดูโซนนี้ ทางโน้นก็จะเป็นต้นไม้เยอะ ปลาเล็กปลาน้อยตามฝั่ง ป๊บแป๊บป๊บแป๊บ เสียงนกเสียงกาก็ยังมีอยู่ ปลาอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้ มีคนไอ้นั่นด้วย เอาใบไม้ขึ้น เนี่ย ตามฝั่งนี่ค่ะ เอาใบไม้ขึ้น เหมือนคนหาปลา <laughs> เหมือนมีคนหาปลา โอ้ตรงโน้นน่ะ ทิวยาวมีแต่ต้นไม้ค่ะทางโน้นน่ะ พาเดินมาดูค่ะ เดินมาดูบึงที่สอง <laughs> บึงที่สองที่คุณยายนานๆจะเดินมาถึง เดินมาชมค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะกลับไป <laughs> บึงแรกที่คุณยาย นั่งค่ะ ทางโน้นนะคะ มองไปจะเห็นน้ำอยู่นู่น มองไปจะเห็นน้ำอยู่ ฝั่งโน้นนะคะ ยาวไปนู่นเลยนะเกาะนะ เกาะจะยาวไปนู่นนะคะเห็นต้นไม้นู่นนะ สุดท้ายนู่น แล้วน้ำก็จะล้อมรอบไปนู่นน่ะ ล้อมรอบไปนู่น ไปนู่นไปนู่นไปนู่นเลยค่ะนู่น คุณยายจะพาเดินกลับ อ้าวบึงนี้ก็มีปลาขึ้นมาอยู่ค่ะ คุณยายจะกลับไปบึงแรกค่ะ มานานแล้วเดินมานานแล้ว ก็จะกลับไปบึงแรก นี้บึงที่สอง โอ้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  ตัวใหญ่ขึ้นมาอยู่ค่ะ ไปค่ะ คุณยายจะพาเดินกลับแล้วค่ะ กลับไปนู่นเนี่ย นะคะ โอ้ ปลา <laughs> ปลาดิ้นตามหลัง ตัวใหญ่มากค่ะ โน่นบุ๊บบุ๊บบุ๊บเสียง ไป โอ้โอ้ไปแล้ว เสียงดังมากเลย ปลาค่ะ เดินต่อไปค่ะ พาชมภาพบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวก็จะไปดูปลา เดินสำรวจบึงก่อน สำรวจบึง นี่บึงที่สอง อันนี้ที่สอง เนี่ย อันนี้บึงแรก เนี่ย บึงแรก บึงแรก นี้เป็นเกาะเข้าไปข้างในค่ะ ตรงนี้ เกาะเข้าไปข้างใน เนี่ย ถนนกั้นนี่สองบึงค่ะ บึงนี้ที่คุณยายเดินมา และบึงนี้ที่คุณยายจะกลับไป โอ้ มือ <laughs> มือทำไมไปอย่างนั้นนะ เห็นกล้อง ไปทางไหนก็ได้ยินแต่เสียงกาค่ะ เยอะมาก นกกา โอเคนะคะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะไปเก็บภาพป่า ให้ชมอีกค่ะ ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นู่นคุณยายเดินมาทางโน้นเมื่อกี้ บึงสองนี่บึงแรก คอแห้งเลยค่ะ